เปิดฉากอย่างเร้าใจนะครับเรื่องราวระหว่างความรักสองเรานะครับระหว่างรูเบนอโมริมกับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเมื่อวานนี้นะครับใช้เวลาเพียงแค่1นาที20วินาทีนะครับอามัดดิยาโลนะครับกระชากขึ้นมาจากด้านขวาปาดมาตรงกลางแล้วก็เป็นทางมาคัตแรดฟอร์ดนะครับก็กระทุ้งประตูแรกครับในยุคของรูเบนอโมริมได้ครับใครที่ดูเกมนี้ครับก็มั่นใจแหละครับแฟนแมนยูโอ้โหเปิดฉากอย่างสวยงามเกมนี้ดูแล้วครับเจออิปสวิชดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาครับดูแล้วน่าจะสบายๆครับแต่สุดท้ายครับเล่นไปเล่นมาเล่นไปเล่นมานะครับกลายเป็นว่าเหมือนผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับระบบ 3-4-3 หลายๆคนก็อาจจะไม่ค่อยถนัดกับแผนนี้สักเท่าไหร่นะครับก็ยังดูงะงะงะก็ยังดูงงๆนะครับไล่มาผู้รักษาประตูอย่างโอนาน่าเมื่อวานนี้โอนาน่านี่ผมว่าเป็นคนที่ได้รับคำชมเยอะที่สุดนะครับเพราะว่ามีช็อตเซฟมหัศจรรย์หลายเซฟเหมือนกันถ้าไม่มีโอนาน่าครับเมื่อวานมีโอกาสแพ้เลยครับโอนาน่านี่ผมยกให้ดีที่สุดของทีมเมื่อวานนี้ครับส่วนเกมรับครับนูไซมัตราอุยครับมาทายเดลิกแล้วก็จอห์นนี่อีแวนนะครับเล่นเป็น3เซนเตอร์ก็ดูเหมือนว่ามัตราอุยก็อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เหมือนกันนะกับการเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กตัวขวาสุดนะครับจริงๆผมว่าให้เขาเล่นเป็นวิงแบ็กดูแล้วมันดูมีเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับ ขยับมาที่คู่กลางครับคู่กลางนี่คาเซมิโร่กับคริสเตียนอีริกเซนนะครับอีริกเซนในต้นเกมนี้มีโอกาสยิงแบบเน่งๆไปครั้งหนึ่งนะครับก็ยิงไม่เข้านะครับแต่ก็ถือว่าก็เข้าใจได้มิดฟิลด์คู่กลางครับเพราะอูกาเต้เองก็เพิ่งกลับมาจากการรับใช้ชาตินะครับเรื่องของความฟิตอาจจะไม่เหมือนอีริกเซนนะครับส่วนคาเซมิโร่ก็โอเคเมื่อวานนี้มิดฟิลด์คู่กลางแต่ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมว่าคู่นี้เมื่อวานนี้ในการเล่นกันนะครับ ส่วนวิงแบ็กขวาซ้าย เซอร์ไพรส์เลยนะเมื่อวานนี้ส่งทางอามัดดิยาโลครับลงเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กด้านขวาครับในเรื่องของการเล่นเกมรุกผมว่าอามัดดิยาโลครับก็พอมีความวูบวาบมีความเร็วครับแต่ไอ้บทที่ต้องลงมาเล่นเกมรับนะครับไม่ได้เลยนะเพราะว่าการเจาะของอิปสวิชนะครับการขึ้นเกมจากด้านข้างแล้วจ่ายไป ในพื้นที่ทางซ้ายหรือทางขวาครับก็มักจะหลุดอยู่บ่อยๆนะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเหมือนเกมรุกพอจะเล่นได้แต่เกมรับนี่ถือว่าลงมาช่วยไม่ทันนะครับทั้งดิยาโลทั้ง ดาโลเลยนะครับสองฝั่งนี่ผมว่าเกมรับถือว่าน่าปรับปรุงเป็นอย่างยิ่งนะครับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนเกมรุกบรูโน่ เฟร์นันเดสครับเล่นหลังกองหน้าเล่นหลังแรดฟอร์ดกับกานาโชบรูโน่เองก็เมื่อวานนี้พิษสงอันนี้ผมเปรียบเทียบจากไอ้ช่วงที่เขาฟอร์มดีนะช่วงของรุดฟานนิสรอยครับที่เล่น 4-2-3-1 กลับมาคืนฟอร์มเก่งอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนั้นนี่ก็ยิงประตูแทบจะทุกเกมนะครับแล้วก็เล่นได้อย่างมั่นใจมีแอสซิสต์อะไรด้วยแต่พอปรับมาเล่นในระบบนี้ครับสังเกตได้ว่าบรูโน่พิษสงอะไรต่างๆดู drop ลงไปแบบชนิดที่ว่าเกมนี้แทบจะไม่มีประโยชน์สำหรับบรูโน่ เฟร์นันเดสเลยครับก็เข้าใจได้นะครับแผนนี้แมนยูชุดนี้ไม่เคยเล่นนะครับกานาโชเองก็มีความวูบวาบอยู่ใช้ได้เหมือนกันแต่ก็นั่นแหละครับพอหุบมาเล่นในตำแหน่งไอ้ตรงที่เข้ามาตรงกลางหน่อยมันก็อาจจะไม่ใช่ตำแหน่งถนัดกองหน้าอย่างมาคัสแรดฟอร์ดนี่ก็ดีแค่จังหวะการยิงในช่วงต้นเกมที่เหลือก็แทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับสำหรับ มาคัสแรดฟอร์ดนะครับ ก็ดูแล้ว แผน 3-4-3 ของรูเบนอโมริมนี่หรือว่า 3-4-2-1 นะครับ ดูแล้วใช้กับนักเตะแมนยูชุดนี้นี่โอ้โห ค่อนข้างเหนื่อยนะครับค่อนข้างเหนื่อยเพราะว่าตัวที่จะเอามาเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กสองข้างที่เล่นดีทั้งเกมรุกเกมรับณนาทีนี้ผมก็ยังนึกไม่ออกครับว่าใครจะเล่นในตำแหน่งนี้ได้นะครับวิงแบ็กสองข้างนะ ส่วนเซนเตอร์ผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะเพราะว่าไอ้พวกเลนี่โยโรลิซานโดมาติเนสถ้าเกิดกลับมาไอ้3เซนเตอร์มันยังพอเล่นได้มิดฟิลด์คู่กลางได้เป็นอูกาเต้กับคาเซมิโร่ก็ยังไปได้ แล้วก็เกมรุกก็อาจจะต้องปรับหน่อยไม่ใช่ปรับหน่อยนะครับอาจจะต้องปรับมากเลยนะครับจะเล่นแผนนี้โดยเฉพาะไอ้กองหน้าตัวเป้าครับมันก็ต้องเป็นประเภทที่หวังพึ่งพาได้เอามากๆถ้าเกิดเราสังเกตดูนะว่าในทีม Sporting Lisbon นะครับวิกเตอร์โยเคเรสนะครับเขาก็โยนบอลไปให้เขานะครับที่เหลือกูทำเองกูกินเองก็กูพาบอลไปได้แต่ของแมนยูครับลองดูดิว่าถ้าเกิดเอาใครไปเล่นในตำแหน่งนี้แรดฟอร์ด ฮอยลุนอย่างเงี้ยโอ้โห เซิร์กซีไม่ต้องไปพูดถึงนะไอ้ตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าที่จะคอยแบบเป็นที่หวังพึ่งพาให้กับเพื่อนได้มันแทบจะไม่มีครับดังนั้นกองหน้าตัวเป้าในแผนนี้ผมว่าสำคัญโคตรๆเลยครับดังนั้น ก็ต้องหาให้เจอนะครับว่าใครจะมาเล่นในตำแหน่งตรงนี้ส่วนไอ้บรูโน่กับกานาโชก็ต้องลุ้นนะครับว่าจะสามารถปรับกับรูปแบบ วิธีการเล่นแบบใหม่แบบนี้ได้หรือเปล่าส่วนวิงแบ็กสองข้างนี่ก็ดูแล้วว่า ถ้าไม่ซื้อนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะครับ 3-4-3 อ่ะแต่ถามว่า เป็นรูปเกมที่มัน แย่ไหมครึ่งแรกผมว่าก็ยังพอได้ก็เป็นเกมที่ไม่น่าเบื่อนะแต่ว่าพอครึ่งหลังมันก็น่าเบื่อนิดนึงครับชวนให้ง่วงนอนนะเพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับก็เป็นเกมแรกของรูเบนอโมริมก็มีเวลาเพียงแค่ไม่กี่วันนะครับผมเข้าใจได้นะผมเข้าใจได้ผมไม่ได้แบบว่าโกรธรูเบนอโมริมหรือว่า หรือจะ ผิดหวังหรืออะไรก็เข้าใจได้ครับใช้เวลาไม่กี่วันนักเตะก็ไม่ได้ซื้อมาเองไม่ได้มีเกม pre-season นะครับ ก็ถือว่า ก็ต้องปรับแล้วก็ต้องให้เวลากันต่อไปแล้วกันนะครับแต่อย่างน้อยก็ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งเอิดนะไอโฟนมึงอย่าเพิ่งเอิดเด็ดขาดนะครับเพราะว่าถ้ามาเกมแรกนี่สมมุติว่าชนะ 4-5-0 โอเคมันก็อาจจะทำให้แบบ ลำพองตัวได้แต่ว่าพอเป็นแบบนี้ก็ค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันค่อยๆดูไปทีละนัดทีละนัดค่อยๆดูการปรับแก้ต่อไปแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มั่นใจในตัวรูเบนอโมริมครับจะจ้างเขามาทำป้าป่าอะไรถูกไหมก็ เดี๋ยวดูกันต่อไปแล้วกันนะครับว่าถ้านักเตะปรับจูนกันได้ แล้วก็ในตลาดรอบ 2 ในเดือนมกราคม ถ้ายึดมั่นในแผนนี้มันก็ต้องมีการปรับในการซื้อตัวผู้เล่นเข้ามาเสริมบ้าง ก็อาจจะทำให้ดีขึ้นนะครับ ก็เป็นกำลังใจต่อไปแล้วกันนะ นัดแรกอย่าเพิ่งไปท้อครับ ให้โอกาสกันก่อนนะสำหรับทางรูเบนอโมริมนะครับ ผมเชื่อว่าถ้านักเตะเข้าใจเกมเข้าใจระบบนะครับ ก็ไม่เป็นไรหรอกก็ ลุ้นกันต่อว่ามันจะดีมากน้อยขนาดไหนนะครับ อย่างน้อยก็ หวังว่าจะดีกว่ายุคของเอริกเทนฮากแล้วกันนะครับ ผ่านยุคมืดมาแล้วก็ขอให้มันค่อยๆดีขึ้นไปก็ได้ ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ แต่ขอให้ดีขึ้นแล้วกันเนาะ โอเคครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับการเล่นในเกมเมื่อวานนี้นะครับ ระบบ 3-4-3 มีอะไรอยากจะพูดคุยกันบ้างนะครับ คอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ไว้ขับอยู่ในช่วงปลายปีแบบนี้นะครับนี่นะครับ Suzuki Deal of the Year นะครับดีลพิเศษส่งท้ายปีครับมีเลือก2ออปชันครับออปชันแรกครับเลือกรับส่วนลดสูงสุดกว่า 84,000 บาท แล้วก็ผ่อนนานสูงสุด 99 เดือนครับออปชันที่2ครับฟรี Suzuki Worry Free Program นะครับโปรแกรมที่ช่วยดูแลรถคุณนานถึง 7 ปีด้วยกันนะครับเรียกได้ว่ามีโปรแกรมนี้ 7 ปีคุณสบายใจได้เลยนะครับหากใครสนใจนะครับก็ได้ตั้งแต่วันนี้นะครับสำหรับโปรโมชั่นนี้จนถึง 31 ธันวาคมนี้นะครับแล้วก็ใครสนใจก็ไปได้เลยครับที่ www.suzuki.co.th ครับหรือไปสัมผัสด้วยตัวเองครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ